หลังการเลือกตั้งปีหกหกเนี่ยประเทศไทยเปลี่ยนนายกไปแล้วสามรอบนะครับเลือกตั้งรอบเดียวได้นายกสามคนคุ้มขนาดท้องถิ่นในมือหนูอนาคตท้องถิ่นไทยในยุคความเสื่อมถอยของภาคการเมือง ล่าสุดเนี่ยวันที่หกกันยายนสองห้าหกแปดที่ผ่านมาเนาะสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็มีมติสามร้อยสิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงเลือกอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองโดยทางนายอนุทินและก็พรรคภูมิใจไทยเนาะก็มีสัญญาว่าจะมีการยุบสภาภายในสี่เดือนที่ให้คำมั่นไว้กับพรรคประชาชนแต่ว่านายกอนุทินก็ได้ประกาศนโยบายหนึ่งร้อยยี่สิบวันแรกแล้วนะครับโดยนโยบายหนึ่งร้อยยี่สิบวันแรกเนี่ยก็จะเร่งดำเนินการทันทีเมื่อคณะรัฐมนตรีพร้อมเนาะโดยจะมุ่งตอบโจทย์ปัญหาทั้งหมดสี่ด้านนะครับโดยด้านแรกเนี่ยก็จะเน้นไปที่เศรษฐกิจและก็ค่าครองชีพเนาะก็จะมีการลดรายจ่ายประชาชนแก้หนี้เกษตรกรและก็ผู้มีรายได้น้อยนะครับรวมไปถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจสั้นๆอย่างโครงการคนละเกิงหรือรู้จักในนามคนละครึ่งนะครับและมีการเตรียมโครงการเดิมและยาใหม่นะครับอย่างโครงการเที่ยวด้วยกันหรือเฮาแอลด้วยกันแล้วก็นโยบายที่สองเนาะก็คือการฟื้นฟูภาคเกษตรนะครับโดยมีการปรับโครงสร้างหนี้จัดสรรเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเพิ่มสภาพคล่องให้เกษตรกรเพราะอย่างที่เราหันเนาะตอนนี้เกษตรกรตุกขนาดขายอย่างก็บ่ค่อยได้แล้วก็ด้านที่สามเนาะด้านพลังงานแล้วก็สิ่งแวดล้อมเนาะมีการดูแลราคาพลังงานลงทุนพลังงานสะอาดแล้วก็ลดค่าไฟค่าน้ำมันเนาะเพราะอย่างที่เรารู้เนี่ยตอนนี้ค่าไฟกับค่าน้ำมันแพงขนาดแล้วก็ประชาชนเนี่ยก็ใช้จ่ายยากขนาดเนาะแล้วก็ที่สำคัญเนาะข้อสี่เนี่ยก็คือการปรับระบบราชการอย่างมีการลดขั้นตอนเพิ่มการบริการดิจิตอลให้ประชาชนเข้าถึงสิทธิได้ง่ายขึ้นครับผมเพราะอย่างที่ฮู้เนาะตอนนี้ระบบราชการเนี่ยล่าช้าขนาดขอเรื่องส่งเรื่องไปเป็นสิบวันสามวันก็จะได้นะครับ แต่สิ่งที่น่าจับตามองแบบแพ้นโยบายก็คือกลไกอำนาจของพรรคภูมิใจไทยนะครับนักวิเคราะห์หลายฝ่ายเนาะชี้ว่าพรรคนี้เติบโตจากเครือข่ายการเมืองท้องถิ่นหรือว่าที่เรารู้จักว่าบ้านใหญ่โดยการขับเคลื่อนแบบบ้านใหญ่เนี่ยจะขับเคลื่อนแบบเครือข่ายมากกว่าการขับเคลื่อนแบบอุดมการณ์นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยก็มีการจับมือกับพรรคกล้าธรรมเนาะของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าบ้านใหญ่ของหมู่เฮาเจ้าเหนือเนาะเจ้าพะเยานะครับโดยการรวมตัวครั้งนี้เนี่ยสะท้อนปรากฏการณ์บ้านใหญ่เป็นใหญ่ในเมืองไทยเนาะพีชพงศวัสดิ์นะครับนักรัฐศาสตร์จากจุฬานะครับให้ความเห็นไว้ว่าผู้กองธรรมนัสกำลังทำให้พรรคการเมืองหมดความหมายเพราะการย้ายพรรคซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยแสดงให้เห็นว่าตัวบุคคลเนี่ยสำคัญกว่าพรรคนะครับแถมด้านหนึ่งเนาะพรรคภูมิใจไทยก็เล่นการเมืองบ่ต่างจากร้อยเอกธรรมนัสนะครับโดยเป็นการเมืองชุมนุมระดับพรรคนะครับที่เป็นการดึงนักการเมืองท้องถิ่นจากหลายจังหวัดเข้ามาสวามิภักดิ์แล้วก็แลกผลประโยชน์ภายใต้ร่มเงาพรรคสีน้ำเงินอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญของการเมืองแบบภูมิใจไทยนะครับคือการควบคุมกระทรวงมหาดไทยเนาะกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีการกำกับผู้ว่าราชการจังหวัดกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อบททั้งหมดเนาะงานศึกษาหลายชิ้นเนี่ยก็ชี้ว่าระบบราชการแบบรวมศูนย์ทำให้บ้านใหญ่ได้เปรียบเนาะเพราะว่าภูมิใจไทยเนี่ยเข้าใจกติกาแล้วก็สามารถ ใช้การเลือกตั้งเป็นสะพานเข้าสู่อำนาจได้ดีกว่าพรรคที่เรารู้จักเนาะ ทางพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยก็มีการผลักดันเนาะให้มีการรื้อฟื้นตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านเนาะ แล้วก็ปลดล็อกวาระนายกท้องถิ่นให้ดำรงตำแหน่งได้ต่อเนื่องแบบจำกัดสมัยนะครับ นักวิชาการก็มองว่านี่คือเครื่องจักรทางการเมืองเนาะที่เชื่อมโยงผลประโยชน์จากส่วนกลางถึงท้องถิ่น นอกจากนี้เนี่ยบรรดาสสของพรรคที่มาจากบ้านใหญ่แต่ละจังหวัดก็ป่าวประกาศเสมอเนาะว่าตัวเก่าทำให้เพื่อบ้านตัวเองจังหวัดตัวเอง ซึ่งก็เป็นความย้อนแย้งในตัวเองนะครับ เพราะว่าแม้จะมีการอ้างว่าตัวเก่าเนี่ยทำเพื่อจังหวัด แต่หลายกรณีก็สะท้อนว่าสสบ้านใหญ่เนี่ยกลับผูกขาดอำนาจการอู้ว่าตัวเก่าเป็นตัวแทนของคนทั้งจังหวัด ยกตัวอย่างง่ายๆเนาะ ชาดาไทยเศรษฐ์คนอุทัยบ้านเฮาก็มักจะอู้ว่าผมเป็นคนอุทัยผมพูดแทนคนอุทัย การนำเสนอตนอย่างเงี้ยเป็นการผูกโยงประโยชน์ของตนให้ดูเหมือนผลประโยชน์ของคนทั้งจังหวัดนะครับ แล้วก็พักการกระจายอำนาจเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นต้องอู้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยท้องถิ่นในมุมมองภูมิใจไทยเนาะก็จะเป็นลักษณะเชิงเดี่ยวนะครับที่ตัดผลประโยชน์ของจังหวัดตัวเก่าออกจากจังหวัดอื่นๆ แล้วก็พอภูมิใจไทยเข้าสู่อำนาจเนาะการดำเนินนโยบายหรือโครงการต่างๆเนี่ยก็ดำเนินไปเพื่อสร้างบุญคุณเชิงนโยบายในท้องถิ่น ซึ่งจะกลายมาเป็นความชอบธรรมในการเป็นตัวแทนเพียงหนึ่งเดียวของท้องถิ่นของพวกเขาเองนะครับ ถ้าประกอบภาพนักการเมืองท้องถิ่นจากบ้านใหญ่แต่ละจังหวัดในพรรคภูมิใจไทยแล้วก็พรรคผู้กองนะครับ ก็จะเห็นว่าโครงสร้างบริบทเศรษฐกิจการเมืองระดับประเทศเนี่ยจะเห็นได้ชัดเนาะว่ามันผนวกกับทุนท้องถิ่นเข้ากับทุนผูกขาดระดับชาติอย่างใด เบื้องหลังเครือข่ายนี่ก็คือทุนขนาดใหญ่เนาะที่รวมทั้งทุนท้องถิ่นและก็ทุนระดับชาติเนาะตั้งแต่ธุรกิจรับเหมาของครอบครัวนายอนุทินเองเนาะไปจนถึงสายสัมพันธ์ของเนวินชิดชอบกับกลุ่มทุนเครื่องดื่มขนาดใหญ่ การร่วมตัวของร้อยเอกธรรมนัสยิ่งทำให้ทุนท้องถิ่นไหลเข้าสู่ศูนย์กลาง และผูกโยงเข้ากับทุนระดับชาติ จนกลายเป็นเครือข่ายผลประโยชน์ที่แนบแน่น ภาพรวมที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็สะท้อนว่าการเมืองไทยนอกจากจะเปลี่ยนนายกไปแล้วสามคนเนาะรัฐบาลที่ยังไม่ได้จัดตั้งของนายอนุทินยังต้องเผชิญคำถามสำคัญ คือการผูกขาดอำนาจของบ้านใหญ่และก็ทุนท้องถิ่น การกระจายอำนาจของประชาชนจะเกิดขึ้นแต่ก่อนคือโจทย์ใหญ่สำคัญเนาะที่รัฐบาลอนุทินและพันธมิตรเนี่ยต้องตอบสังคมไทยให้ได้ในสี่เดือนตั้งหน้า